เมื่อวันก่อนเราเคียงคู่เคียงเด็ดดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมคัน
ไอ้โก้เอาดีๆ
ไอ้เหี้ยก่อนมึงจะขอมาเขามึงก็ต้องทำตัวให้เป็นสนิทกับเขาก่อน
เอาดีๆ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
โอ้โหไอ้โก้ไอ้เหี้ยกูว่าเขาโกรธแล้วแหละ
อย่าเขาอาจจะไม่โกรธเพราะเขาเข้าใจว่าการที่คนเรามันปวดขี้หรือปวดตดเนี่ยมันไม่สามารถบังคับได้หรืออั้นได้มึงต้องเข้าใจ
โอ้
เราต้องเบาไว้เพื่อไม่ให้เป็นการขอขมานั้นผิดพลาด เข้าใจ
เอาของเข้ามาเขาดีๆเร็ว
เอาไอ้ที่ว่องเขายิ้มเขาชอบมุกกู
ชาติก่อนเราเคยคู่เคียงเด็ดดอกไม้รวมต้น
ก่อนเรา จุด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  จุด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 อ้าพี่แบงค์จุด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 
ใจ
จุดจุดจุด
ใจ
อ้าพี่แบงค์
ชาติ
จุดจุดจุดอ้าพี่แบงค์จุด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 อ้าพี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์
เออ
ตาที่ตา
เวทีมันเล็กเกินแต่เวทีมันเล็กถ้าไม่เล็กกูเดินไปนู่นแล้ว เนี่ย
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหี้ยอะไรคนเกาหลีสัตว์
คือใครวะ
จียอน
นี่จีวรเลยไหม
เฮ้ย
นี่พระจริงๆนะ
จตุคามนี่หว่า
เฮ้ยวัดนี้เป็นคนสร้างนะเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่ หึ
อะไร
เสียงอะไรวะ
อะไร
ไม่รู้อ่ะ
เข้าไปสิชิบหาย เฮ้ย ไอ้สัตว์ กูว่าไอ้โก๊ะมันมาแน่ ไอ้โก๊ะมึงว่ามึงมึงว่าใช่ไหมลุงเล็กเนี่ย ลุงเล็กเซ่วงอ่ะไอ้โก๊ะ เอ้าไอ้โก๊ะไปไหน มึงมานี่ไอ้เหี้ยโอ้โหกูก็ว่าอยู่ไอ้สัตว์เหมือนกูคุยคนเดียวมึงไปในตอนไหนเนี่ย
คือไปเลย
ไอ้เหี้ยโอ้โห
ถามก่อนมึงจะอยู่รอพระสังกัจจายแต่ลิบบินไงไอ้เหี้ย
ไอ้เชื่อเราไม่การที่เราเป็นชาวพุทธเรามีจิตใจที่ดีนะครับประเทศไหนก็แล้วแต่เราต้องแบบยกมือไหว้ที่ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวผมทำให้คุณดู
ครับผม ใช่อ่ะโอเค
อ่ะอย่างอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
นมัสการ
เฮ้ย
อ่ะอย่างนี้ นมัสการ
เฮ้ย
อ่ะอย่างนี้ เราทราบบ่
เฮ้ยไอ้จัด